วิธีทำคลิปมีมให้แซนต้าเป็นหน้าเราง่ายมาก ทำยังไง แต่ก่อนจะไปฟังใครอยากทำคลิปที่เป็น เอ ไอ พูดได้แบบนี้ แม่วันสอนให้ใน The Trainer สาม ไปดูวิธีการทำคลิปแซนต้ากันเลยค่ะ เปิดแอป PicsArt เพื่อทำไฟล์ พี เอ็น จี แล้วกดบวก เลือกรูปถ่ายของเรามาหนึ่งใบ มองไปบาด้านล่างหาหัวข้อที่ชื่อว่าตัดออก เลือก Head ระบบจะทำการระบายหน้าให้เราแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วติ๊กถูก มองไปบาด้านล่างหาคำสั่งที่ชื่อว่าสติกเกอร์ แล้วพิมพ์คำว่าแซนต้า เลือกหมวกที่เราชอบมาหนึ่งใบ จัดวางไว้บนศีรษะของเราให้สวยงาม เสร็จแล้วติ๊กถูกและบันทึก จากนั้นเปิดแอป capcut เลยค่ะ ให้เราไปที่แอป capcut แล้วกดบวก เข้ามาในหัวข้อสต็อกวิดีโอนะคะ แล้วพิมพ์คำว่า แซนต้าค่ะ แล้วคลิกประเภทให้เป็นวิดีโอค่ะ โอเค คลิกตัวนี้นะคะ แล้วคลิกคำว่าอัตราส่วนค่ะ เลือกเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ แล้วใช้สองนิ้วขยายแซนต้าออกมาแบบนี้นะ เสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ หลังจากนั้นให้เราลากความยาวคลิปวิดีโอนะคะ มาที่ สิบ วินาที อาจใช้คำสั่งแบ่งฉาก แล้วลบส่วนท้ายออกไปค่ะ จากนั้นให้เราเลื่อนไปที่ด้านหน้าค่ะ แล้วก็มองไปบาด้านล่างหาคำสั่งที่ชื่อว่าสติกเกอร์ ให้เพื่อนๆคลิกตรงรูปภูเขาตรงนี้นะคะ แล้วให้เราไปนำเข้ารูปที่เราเพิ่งทำมาจากแอป PicsArt เมื่อสักครู่นะคะ รูปเสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ แล้วใช้สองนิ้วย่อ รูปของเราลงมาแบบนี้นะคะ จากนั้นไปวางในตำแหน่งของแซนต้าได้เลยค่ะ เอาลากรูปของเราไปนะคะ ลากสติกเกอร์ของเรานะไปให้สุดกับคลิปวิดีโอแบบนี้เลยค่ะ แล้วเลื่อนไปที่ด้านหน้านะคะ มองไปด้านล่างค่ะ หาคำสั่งที่ชื่อว่าการติดตามค่ะ ลากสีเหลืองนะคะ จุดกึ่งกลางของสีเหลืองไปที่หน้าของแซนต้าแบบนี้ เสร็จแล้วคลิกคำว่าเริ่มการติดตามค่ะ ระบบจะทำงานคำนวณให้เรานะคะ แล้วให้เราเลื่อนมาที่ด้านหน้านะคะ คลิกที่ตัวรูปตัวหลักนะ แล้วมองไปบาด้านล่างค่ะ หาคำสั่งที่ชื่อว่า cut out ค่ะ เลือก chroma key นะคะ แล้วก็รูปตรงนี้ให้เป็นสีเขียว คลิกความเข้มนะ ปรับความเข้มค่ะ ให้อยู่ที่ประมาณ สิบ นะคะ แล้วคลิก eye shadow ค่ะ ปรับเลยค่ะ อยู่ที่ สามสิบ นะคะ เสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ หลังจากนั้นให้เราคลิกย้อนกลับนะคะ แล้วก็คลิกย้อนกลับอีกครั้งหนึ่งค่ะ มองไปบาด้านล่างหาคำสั่งที่ชื่อว่า Canvas นะ คลิกพื้นหลังค่ะ ใครอยากเลือกรูปไหนเลือกได้เลย ไม่ว่าจะเลือกรูปนี้นะ แม่วันจะเลือกรูปสีเขียวตัวนี้นะคะ ซึ่งดูท่าทางเข้ากับเทศกาลมากที่สุดค่ะ เสร็จแล้วติ๊กถูกได้เลยค่ะ แล้วเราก็กดส่งออกได้เลยนะคะ